ไปไหนมาคะ มาทำอะไรจ๊ะ หืม ถามได้มาดาวได้มาทำอะไร สูบปลาบลก
มาสูบปลา
ที่ไหนที่ไหน
ที่นา
นาไหนใครอะนาใคร
นาลุงอ้ำ
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้มาทำอะไรครับ
เขาก็มา
มาทำอะไรอ่ะเหรอ
ก็แล้ว
ถามทีมดิ มาครับดูชมบรรยากาศสูบปลาครับ นี่ครับ บรรยากาศการสูบปลา
มาสูบปลาเด้อค่ะ
<laughs>
แล้วเราก็หว่านอาหารปลาลงไปก่อนนะคะ แต่เราไปเอาอาหารปลา
น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องดูครับ เดี๋ยวก็ได้กินนะครับ รอสูบอีกแป๊บหนึ่ง มาจับปลาครับ
โอ้วันนี้
อืม
ประตูว่าพิษบ่ล่ะประตูว่าน่ะ
ไอ้ยิ้มมาแล้วเหรอน้องฟิว
บ่ละเขาแย่มารุ่นเด้ พิษอวสาเขาประตู
ปิดแล้ว
ก็มาด้วยกัน
โน่นคนปิด
ว่าอะไรเนี่ยนี่
มันลงคน
กินป่าใหญ่ได้นี่สูบเนาะ
รับรับรับ
เอาเครื่องเอาด้วย
หมาหมาหมา
หาป่าใหญ่ก่อนได้นี่ รับไหล ว่าสิไหลเดี๋ยวนี้
รับแล้วก็ไหลอยู่พอมันก็ไหลกลับขึ้นแล้ว
มีลูกยางกินอยู่ เครื่องดีป่ะ
แต่ลุยเก็บหอย
เอาโลด
ไหลปากคอโลนี่โอ้บ่อนแห้งนี่ครับ
อันนี้อ่ะ เอา
อะไรนะ อะไรนะ
โลกกลัวผมเด้อหาให้ได้เด้อนี่
<laughs>
ว่ามันง่วงจะได้กี้กระปูนะว่ามันค่อยลงน้ำเลยกระปูเอาได้เด้อ
นี่เขาไปไกลนี่เนาะ
เกี่ยได้ปะ กวนรู้
แม่ระวังตกเด้อ
พอดวางตกเด้อ พอด
นี่งัดเอาจังว่าเนาะ นี่คนหนึ่งเกี่ยงๆนี่ เป็นไหน
โอเคตัวมีอีกวะ
โอ้
อันนี้บอกกระยังนี่อันนี้อ่ะ
เอาอย่างมาดูนี่อย่าใส่หมูปลาขาวที่ตาย ที่เน่า
อ่ะมาปิ้งรถดังไฟไว้
จมเที่ยวนี่ละ
โอ้ยมือดิ
ดังไฟไว้ลูก
ผู้ลุงจับกันสามคน
เอาใส่เท่เลย
เที่ยวไป
ชายกัน
มาเป็นข้างนู้นเนาะ
โอ้ยเขาควรแล้วเป็นห้อยปากเขาอยู่นี่ เป็นห้อยปากเขาแล้วอยู่ในนี่ละ
จมข้างนู้น
เอาเพียงมาอัดก่อน
ไปดิพ่อ
อัด แลนลงเบิร์ดได้ปลาดุก
โอ้โหกว่างเลย
โอ้ยกันนั่นละ
แม่เอา
เก็บเพียงมาหน่อย
เพียงลูก
มันหนัก
เพียงเพียงเงี้ยนะมึง
ยังนี่ก็ขึ้น
หนัก
เอาไปใส่ถังคุณไป
เบิร์ดแล้วหมอในโกนนี่
ประจัน
เดี๋ยว
เอาไปใส่ถัง
บ่เห็นซ้
โอ้ย
ำนำมาสาเว้ย
ก็ไฟได้ทาง ก็ไฟไม่ได้
เอาตัวนี้
ถามไผ
อันนี้ชุดแขนนี่
น้ำลายแล้วเราไม่ได้แล้ว
ได้
มันก็บ่ได้แล้ว
ลุงอามกาไฟเด้
ใส่ละท้ายรถเนี่ย
อยู่ท้ายรถสั่นเหรอเอ้ยแอน
ถ้ากับบ่สูบยาไปที่ อย่าตรวจผู้สูบยาไป
โอ้ย เรื่องไม่นะ เอานี่
ยอดมันตัวนี้
ปาดิโฮ
ได้คนบอกอื่นบอก
โอ้นู่นน่ะ
ของบ่ยากได้ปะข้อ คมหัวลงไหมคมลงกี่ตมคมลงกี่ตม เออแต่ลงกี่ตม
ช่วยกินปลาขาว
เออได้ละโอ้ยง่ายบ่แบบนั้น
เออ
ช่วยกินปลาขาวหันหน้า
โอ้ย นี่
เอากินลงไปน้องลงไปตัวนี้ น้องลงไป
ลีกนะลีกลีกลีก
เนี่ยตัวนี้บอก มันบริษัทกินบริษัท
บ่ตัวนี้เป็นหู้เข้าไปอยู่
ใช้ทุกอย่าง
เอาเพียงเลยสั่น
ผมหมดเหรอ มองไหม
ต้องอัดดิ ต้อง
แม่อันนี้อีหยัง ไป นิวจะกินน้ำบอ
ปลาตัวนี้ ข้อโลตัวนี้ตัวนี้ ใช้แต่หัวมัน
คุณขึ้นมาไหม
คอโลยังไม่พี่ตัวนึง
โอ้ยนี่มา
ว่ามัน
ตันแท้
นี่แหม
บ่พอแล้วเก็บแม่
ทำไม
โอ้ย
โอ้ย มาเนี่ย
ลวกออกเลยก่อนนี่
เอาหอดบ่หมด
เรื่องบ่มาอัดนี่
อัดเอามือแต่น้ำในแม่เนี่ยเอาขึ้น
ดูดูดูโอ้ไปโผล่มาไหม
ออกระบ่เบิดระบ่
ใช่ไหม
ไม่แง่อยู่บ่สั้นนู่นนี่
โอ้ยลงละ
ยาเด้ปลาดุกไหลซักตาเด้ ดีกับแขน
โอ้เดี๋ยว
ปลาเยอะครับพี่น้อง
ไปอยู่บ่อุ้มมื้ออื่น
เอาอยู่บ้านที่แล้ว
แง่ไปตึกอยู่บ่
<laughs> โทษแพ้รู้สึก เออ
เอาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ
แม่นั่นแหละ
มือดีแล้วเขาจะไปเลี้ยวเบิ่ง
ไปเล่นหาด
ไปล่องมันบ่ม่วนหรอกล่องแท้
ล่องแพน้ำมันสกปรก
น้ำสกปรก
สกปรกแท้
โอ้น้ำได้กับสกปรกได้คือว่า
เหี่ยวใส่เนาะอุ่นเนาะ
โอ้ยขัดข่อยลงข่อยก็สิผู้นึงนี่ล่ะ
อันนั้น
น้ำมันเป็น
ทั้งเยี่ยวทั้งขี้อะ
เป็นตอนขึ้นมา
แต่ไปตึกปลาปวดท้ายนี่จะท้ายอยู่ในน้ำดิ
เออ
เอาคนนี่ได้ย่างนี้ยัง
บ่ได้ซ้ำบ่อุ้มปลาขอดตัวนะ
อยู่ในกระยางเอาออกไปอันแน่ไปเอาคืนให้เอาคืนไปล่างออกไม่เน่าได้
สวิงตักเอาแน่กุ้ง
ตาเอา
ซิ่วหั่นน่ะ
ตักได้หลายเลยเด้
เอาอันสวิงตักเอาแน่
มาล่าง
เยอะลงแล้วมัน
ไปไปซื้อของ
เอาไปยางลงมาแล้วอุ้มเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ได้เก็บเอาไปกินใส่อันกระยางหั่นกระยางมาใส่กุ้ง
โอ้ยแย่
เอาอุ้มมา
อีกว่า
ใส่กระยางเด้อกุ้ง
นี่จะปลาดุกเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งสิซองแย่ซองใต้ปลาดุกอีสัตว์ค่ะ
บ่
ยังปลาเข็งปล่อยเลย
เอาข้าวเชิงเกินก็ได้
ออกแล้ววะ
ออกแล้วออกแล้ว
มาเด้อ
เออเปิด
เอ้า
โอ้ย
ไปยังล่ะ
ไอ้ยู่ยู่ยู่ขึ้นมาเด้อยู่ซะ
เดี๋ยวเอาเอาไปคุณจะตกเนี่ย
เอานั่นแหละแน่มันสิได้กินอุ้มไว้
อ่ะ
แน่มันสิได้กินเด้อ
ใส่ละปวดเอว
เออลูกลิงเนี่ยมีต้นไม้น่ะ
ปวดเอว
มาดูดูจับปลาดูจับปลาครับพี่น้อง
ปวดเอว ต้องเอา
เดี๋ยวเอาขึ้นอีก
สวิง
สวิงไหมแม่ เติมมาฝากเนาะโอ้ยเร็ว
นั่นไหม
โอ้จับซอยขึ้นหนักดีขนาดนี้เร็ว ปลาจริงๆเร็ว
ป๋าเลยมาจับสองปั๊บเลยไหม
บ่ได้สิบ่ทันป่า
เจ้าป๋าจับสวิงไหมมือปล่อยเลย
แต่มือเอาผู้เดียวก็ได้ดอก
จับสวิงเออนั่นแหละ
โอ้
โอ้
โอ้ยเอาแม่
ปลาดุกเอาไปเร็วไป
เอาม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 า
บ่ได้สิบ่ได้ เดี๋ยว
โอ้ยดี
ไว้วันนี้
มันไม่แข็งแรงเลย มาจิไหลซื้อมือเลย
บ่ได้ปิดทางหนึงเด้อ
เอาสวิงมา
กินแรงไปเอาหน้าอยู่
นี่ป่านี่บ่
คือบ่มีจ้ะ
พูดได้ป่านี่ป่า
อาจจะอยู่
โอ้มันอัดไปแล้ว
อัด
บ่รู้บ่อยู่
โอ้มีสองตัวมีไปเก่งตัวเดียวมาพี่
ก็เรียกว่าสิงหามาพี่ซะดอก เรียกว่าสิงหามาพี่
โยไปโอ้ยแค่นี้บ่เดี๋ยวนี้
นั่น
อันนี้
โอ้โห
อันนี้
มา
อันนี้
เบิดละบ่ซ้อมมึงเนาะทั้งเด้ง
เอาลงมาไว้อีกตัวนะยังอยู่ตัวนึง
ไม่แง่ลงมา
เนี่ย
มันเบิด
เบิดละบ่ ตัวละตัวนะเอ้า แต่ละโกนนี่ได้ทันเบิ่งด้วยนี่
เฮ้ย
ไปได้ไม่ทมไทยมาทางใด
ไปล่ะ
เอา
เอ้า
ไม่ไม่ยังบ่นี่ไม่แห้ง
หาเก็บมันบ่อยู่ ตัวนี้ไม่เขาว่ากี่ตัวปิดที่แรงเขาบ่ฮะบ่เนี่ยนี่เนาะ
เอาเนื้อเขา
คิดว่า แต่ก็
ตัวนี้ได้บ่มีบ่ตัว
แต่ว่าปลาใหญ่นี่บ่หมุนตมเขาโกนอย่างเดียวเลย
ฮะ
บ่มีบ่สบายแป้ง
ซองแบบบ่
บ่แล้วมันสั้นแล้วบ่อยู่หรอก
แล้วว่าสิมันมีอยู่ก็บ่จังแล้ว
โอ้ยซองจนซอด ปลาดุกบ่หลายเนาะมันต้องลอกออกเนาะ
บ่ได้เอามาได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวหามาแย่ก่อนเด้อ
มันมีบ่ล่ะ
เสียงปลา
ดังพวกอยู่
บ่แม่นปลาดอก
ดังพวกอยู่
ตรงลงอยู่ โอ้มีอยู่มันบืน
ซองคักว่า
จองไก่อยู่มั้ย เอ้า จมบ่มานอนป่า
จมบ่
ว่าอย่ามาอีปูเลย
ที่เหรอ
เออ คือเสียงหลายมัน
โอ้ปลาดุกมันจะเข้าคุกไงนี่
โอ้ยเดี๋ยวมือ
เอ้ยจับกูได้แล้วโอ้ยนี่
เบิดเลยเด้
บ่อ้าไปไปไม่สักกัน
ไม่ได้จิตก
ดึงไปดึงไปซะ
เปลี่ยนปลาดุก อย่าโยนได้ไงเอาดิ
ใช้เบาๆเฮ้ย มันการให้ว่าเงินปากคนกันหางเงี้ยหางข้าเห็นไหม มึงเบาๆ
เออ โยนขึ้นไปซักเขาซื้อน้อง ในฮักออกล่องออกไปพุ่น เจ็บปลาโยนขึ้นไห นะ
ที่ห้องพอดีปลาน้ำออกหลายปลาเป็นตัวดีเนาะ คือบ่ยิก ดังไฟแล้ว ดังไฟแล้วบ่
ตั้งแล้ว
จ้าแล้ว
นั่งอยู่นะบอกข้อใหญ่
เอาไปอ้อมเส้นน้ำใหม่สมเด้อ มึงเคยกินอยู่
ปลาครับ ก่อเตาก่อฟืนครับ
ไห่มัน
มาบังเตา
พอปล่อยแล้ว
ลงไหมแม่
บอ
แต่ยังไม่
สิไปบ่ลองแพ้ถ้ามึงลงสิโตมึงมาต้องไปแล้วมัว
เรายากเด้อยายตีเด้อ
โอนมึงส่งไป
ยินบ่
บ้าน
บักหัวแดง มึงเอายากเด้อแสตีต้องกินตัวมาได้
แม่จะกินญี่ปุ่น
เออกิน
เปลือกกำลังสุก
ง่ายขึ้นไม่ทางมึนนะรุ่นเดียวกันเบิ้ล
โอ้ยไม่ต้องพูดเถอะ หมอลำซิ่งไม่ต้องพูดถึงต้องเตรียมตัวจับไว้อะ
อันน้อยๆเห็นนั่งอยู่พอเปิดเปิ้นว่า
ผู้ใดสิรอดอีแอนบ่สิรอด มันรอดล้มอยู่บ่เดี๋ยวนี้
วะมึงไปใส่เดี๋ยวนี้
เออเออแล้วแล้ว
เขาได้กินข้าวกินปลาอยู่
เว้ยบ่กินเนี่ยเขา
มักเที่ยวสุด
ไปเออไปเที่ยวตัว
บ่น้ำเป็นตะขี้เดียดแท้ไปไกลนี่
เออสิไปแล้ว
ลองแพ้ลองเลิก
อันนี้มันสิไปนี่โคกใหม่นี่
เออมันไปอันนี้
ปล่อยเขาไปเลย
ไปเล่นน้
ไม่ผู้ใดขับรถ
ที่ไหนอะ
อันขี่อันนะฮะแม่ขี่เท่าขี่อันนั้นฮะฟูขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นบ่แมน
ใส่พื้นค่ะ
เออ ฮะ โอ้ย โอ้ยบ่เอาใกล้เว้ย ขี่รถชั่วโมงเดียว
อยากกินจักรยานมากกะห่อ
มอไซค์ ว้าวบาปหลาย แม่ บ่พอ
โอ้ยแต่เก่าแล้วว่านี่แม่
ตำส้มตำครับพี่น้อง เอาตำก่อน
ขึ้นมาอีก
อยากขี้
บ๊ายบาย จากความ เบิ่งน้ำ
ไปโทรมาไป
แผน
ได้ชื่อว่าน้องตัวโน้นโยมเมื่อคืน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำทานคือ
เอาคือเบา ฮัลโหล
เปิดเอาลูกหรือใส่แก้วนะ
เดี๋ยวเอาไปล่างเอา
เนี่ยแก้วนี้เนี่ยแก้ว
คือเบา
เนี่ยแก้วอยู่เนี่ย
ทะเลลูกโจกฮัลโหล
โอ้ยเข้ม
บ่มีเงินบ่โอ้ยแห้งเลย แห้งได้ล่ะ คือแห้งหลายตัวแท้ เจ้ากะแห้ง ข่อยกะแห้งอยู่ตัวนี้ จูนให้ย้อน มันยืน อันกูให้กูด่ามันก็สะทกสะท้านเลยบอก มันยังมีหนามายืนขาวตาใส่กูอยู่นี่
ไปลืมมันนั่นนี่
ขาวตา
สู้รถ
กูจูนแหม กูว่าว่าถือย้อน ย้อนมันก็หัวละบาด
หัวยังอีกสิ คุณแล้วบอกได้หน่อยกับหัวน้ำเขา
ยังมีหนายืน มันยืนตาขาวตาใส่กูอยู่
ยัง
โอ้ย บ่พอโทรมา เฉพาะมันบ่เว้า ได้ยินเสียงอยู่นี่มันว่า ว่าอยู่ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ได้ยินเสียงอยู่นี่ เฉพาะกูเลยได้แทนเจ้ย
อ่ะ แล้วไม่ได้ดูเบอร์
ก็ดูเหมือนแทนแหละ ดูอยู่
จะโทรมาหยังเดี๋ยวนี้สิ
เอาจานมาอีกจานนึง
นี่ดิ
เอาจานมาต่อพี่อีก
เอา
เอ้า กูบ่เห็นปลา
เก็บออกแม่ของซุ่มอยู่นี่ เก็บ
จะถ่ายอันนี้ก็ได้ โอ้ย เย็น เย็น ไม่ต้องรอดอก ซ้ำนี่ก็ยังถ่าย หัวมึงอะ
เอาถ่ายลงยูทูบ ปลาน้อยไม่มีปลาใหญ่สิ
กินปลาขาวครับ